ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับ มื้อนี้ช่องฮักนก ชาแนลครับ มีเมนูอาหารบ้านๆ แซ่บๆ ครับ มานำเสนอครับ เป็นเมนูแกง
เขียดน้อย
แกงเขียดน้อยครับ แกงเขียดน้อย นี่ แกงเขียดน้อย ใส่ผักดังส้มดังขมเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ โอ้ย เบิ่ง พิลึกผัก เบิ่ง ไอตวดๆ เบิ่งมันไอ โอ้ย แกงแล้วใหม่ๆ ครับ มาพี่น้องแซ่บๆ ด้วยกันนะครับเด้อ ใส่ผักติ้วแน่ โอ้ บักพริกลูกโดดพี่น้อง ท่านใดสนใจครับ เขียดน้อย สามารถใต้คอมเมนต์พ่อดำเข้ามาได้เด้อครับเด้อ มื้อนี้เนาะ นะ กินข้าว หอมหุยๆ เลยว่ะ กินพวกมันฮ้อนมันจั่งแซ่บครับ
ลองนำ
ลองนำเลย โอ้ เบิ่ง พ่อดำสิลองผักด่างขม โอ้ มันฮ้อนได้ระเบิด <laughs> โอ้ เฮ็ดคำใหญ่บ่ได้ดอกครับ มันฮ้อน
นี่
ขมอำลำ สูตรระเบิด เข้าใส่บ่วงเลย เป็นโตเลยนะครับ เขียดน้อย แกงเบิดโต ใส่พวกมันฮ้อนเลย แซ่บๆ บ้านๆ เฮาครับ ยามฮ้อนแล้ว เขียดน้อยเขียดหมูก็ออกแล้ว โอ้ เบิ่ง เบิ่งมะเขือพวง ใส่มะเขือพวงนำ โอ้ เบิ่งมันอายพี่น้อง ฮ้อนแฮงครับ
ฮ้อน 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 ฮ้อน
ปรุงแล้วก็แม่นเอามาเลยนะครับนี่ มาเด้อพี่น้องเด้อ ซดน้ำนำกันครับ ซดน้ำนัว มีทั้งมะเขือใหญ่ เอาแม่นอื่นเหรอ ให้มันเย็นครับ โซยขึ้นมาไว้ ซดเขียดน้อยท่า ซดเขียดน้อยท่าผักอันดังขม โอ้ ผักติ้ว ใส่ผักติ้วพร้อม กีบอาโลดระเบ้อ
ต้องฮ้องแหละ คอฮ้อง
คอฮ้อง ฮ้อนเนาะ ใส่แบบเป็นด่างเลยครับมื้อนี้ แบบบ่ต้องเอาออกเลย ใส่ทั้งเขียดพร้อม มันเป็นมันเลยเขียดน้อย
นี่สิเอาข้าวเบิดมาเนาะ
เบิดแล้วนะ น้ำนัวครับ ตักผักขึ้นไว้ทูระเบ้อ อันนี้ผักนางส้ม มันสิสีต่างกันครับ เบิ่งระเบ้อมักได้ โอ้ บอกแม่เอฟซีนะ สนใจแล้วอุดหนุนเด้อว่าซั่น เขียดน้อยครับ มีเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บนัว โอ้ย พี่น้อง เอา ระเบ้อก็หุบคักแล้ว โอ้ พี่น้องเอ้ย เหื่อฟดนะครับ
ฮ้อนคอเลย ฮ้อนคอเลย อุ่นคอเลย
ชุ่มคอบ่
บ่ อุ่นๆ 16 นาที
หุบ คำหนึ่ง อุ้ย แกงเขียดน้อยซดน้ำฮ้อนๆ ครับ หุบลงไป ตามซ้อนครับ ครึ่งกิโลก็พอแกงแล้วพี่น้อง
โอ้ย
ว่าเฮ็ดแพ็คละครึ่งกิโลไว้
เกือบกินบ่เบิดแล้ว
แม่นบ่
นี่
พอซดแต่น้ำมันฮ้อน บู๊ อาหารบ้านๆ เฮาสุดยอดครับ ใส่ซ้ำมาปีผัก ซ้ำมาปีผักอีหลีเด้อพี่น้อง ผักติ้วนี่ มันสิออกส้มๆ จักหน่อยครับ พี่น้องบางคนมันถามมา รสชาติมันเป็นจั่งใด <laughs> เหื่อโพดเลยแหละ ให้ซูชิเขียดน้อยก่อนนะ ซูชิเขียดน้อย มาซดน้ำนำหมู่
ฟังกันมาเริ่มเบิดละ
ไปไปไป งามฮ้อนครับ แมงวันเริ่มออก
ออกเริ่มหลายดำ
งาม
นี่
<laughs> เขียดน้อย
นี่นี่นี่ อุ้ย สิเบิดแล้วได้ โอ้ย เฮาต้องทันเวลานี่ ถ้าบ่ทันเวลานี่บ่เบิด
เอา ปิดติบเข้าแล้วทางนี้ แซ่บๆ นัวๆ ครับ พี่น้องท่านใดสนใจครับ เขียดน้อย สามารถใต้คอมเมนต์มา หรือว่าพิมพ์คำว่าสนใจครับ เดี๋ยวแม่นก น้องวุ่น น้องวาย ตอบให้ครับ ซดระเบ้อซด คิดเบิ่งว่ามันฮ้อนบ่ฮ้อน เบิ่งพี่น้องเบิ่ง มะเขือจนลวกครับ เบิ่ง บ่แม่นว่าเอาครับ แกงแล้วเทกินเลยครับนี่ สุดยอดบ่ บอกให้แม่เอฟซีนะ แซ่บครับ
แซ่บครับ
นั่นแหละ ดึง นั่นแหละ ฮึบ เอาพ่อดำซดน้ำก่อน ซดทางเขียดน้อย แซ่บๆ ล้านโลก ใส่กับบรรยากาศบ้านๆ เฮาครับ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนมื้อนี้สิเอา จังว่าเหื่อพดเลยพี่น้องเอ้ย เอา สนใจทักทายเข้ามาครับ บ่ว่าสิเป็นน้องงัวก็ดี น้องควายก็ดีเนาะ พี่น้องท่านใดสนใจครับ สามารถทักหาพ่อดำได้เด้อครับเด้อ บ่ว่าสิอยู่กรุงเทพฯ หรือว่าอยู่ภาคใต้ก็ดีครับ สามารถจัดส่งให้พี่น้องเฮาได้สู่หม่องสู่บ่อนครับ สำหรับมื้อนี้ครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังแรงอกแรงใจเนาะ ระเบ้อ ฝากกดแชร์นำเด้อครับเด้อ แกงเขียดน้อยบ้านๆ มีไว้ให้พี่ให้น้องเฮานำ สำหรับมื้อนี้ครับ ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใด สมความมุ่งมาดปรารถนาครับ ร่ำๆ รวยๆ ถูกหวยรวยเบอร์ครับ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ